เอ้ยมีการ
เอาอีนี่มันได้หยังอีก
สำหรับคลิปนี้ ของน้าเสริมใครชอบกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ไสกุมาร
ฮะ
มึงคิดว่ากูจะหวยกู
โอ้ยยัง
อันหนึ่งสองสามไปกดถ่ายภาพแชร์กันนะจบ
เอาผู้ชายข่าว
ครับเอาล้ำไหม
อัดวิดีโออยู่บ่ลูก
วิดีโอเยอะเออ
นั่น
อายุ
โอเค โอเค โอเค
โอเค
แต่ว่าตกลงจบลงละ
สั่งพระ ยังก็
โอเคแปลว่าตกลงพอแล้ว
พอแล้วนะ
โอเค
นี่ อัน ยังก่อนเหรอ
เมื่อคืนเนี่ยนั่นนั่นนั่นอันกูบ้านหน่อยเขาสิงอีหลีเด้อเฮ็ดเล่นเขาถาม
อ๋อต้องขอโทษขออภัยทุกๆท่านนะนะคะ
สนุกสนุก
มันโมเมนต์ความจริง
เ
นะ
อ่า
เอ้าเป็นหยังคือเวลาเว้าเสียงหน่อยๆคือหูดังปึ้งขึ้นปึ้งขึ้นวะ
อ่า
มันเฮ็ดกันม่วนๆซื่อๆหรอกพี่น้อง
อ๋อเฮ็ด
เฮ็ดกันมวนมวนเจอเจอ
อ๋อเฮ็ดซื่อๆ
อืม
อ๋อหยอกกันเล่น
เป็นให้ยายสมควรหัว
เฮ็ดให้ยายสมควรหัวใกล้สิฮอดวันเกิดแล้ว
เอ้า
เออ
เอาแสดงว่าแสดงว่าได้คนเสียงตื่นด้วยนี่
แล้ว
ยายสมควร
หัว
เครียดยายสมควรเครียด
หัวเราะวันละนิดจิตแจ่มใสบ่แม่นบ้าเด้อ
เอาก็เจ๋ง แม่ก็เจ๋งเป็นอะไรเอา
อันนั้นส่งแม่ดีๆนะเด้อลูกเออ
เอา อันอ๋อ
อัน อันนั้น
อ๋อ
ฮอดใกล้สิฮอดวันเกิดยายสมควรแล้ว
เอา
เออ
เออเออเออเอา
อันพ่อหอมปากหอมคอกับพ่อแล้วเนาะเจ็บคอ
เออ เออแสดง
เออได้จักนาทีแล้ว
แสดงว่าทำเล่นใช่ไหม
ทำเล่น
อืมเฮ็ดเล่น
เฮ็ดม่วน
อันขอโทษอัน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 
จับเจือแน่
อ๋อคือคือเฮ็ดจังซี่มันมันมันอันนี้อันนี้เป็นกุมารจีนนี่กุมารจีนนี่กันกันสั้นๆเนี่ยกุมารจีนนี่
อันนี้เด้อ อันนี้ อ๋อ มันอะไร
เขาแล้วบัดนี้เขาแล้วบัดนี้
ข้ารู้ข้าเห็น
เขาแล้วบัดนี้ เออตึบตึบตึบไงทวนตีลังกาเบิ่มไป
คุณยายสมควรหัวเราะ
เห็นไหมเห็นไหมแม่
เอา
ตึบตึบตึบไงทวน
ลองเบิ่งซื่อๆ
ๆเออ
อ๋อ
ลองเบิ่งซื่อๆว่ามันเป็นบ่
อืม
แม่สินะเขาว่าเห็น
ถ้าบ่แปะคือดับบ่แปะ
ข้ารู้ข้าเห็น ข้าสัมผัสได้
นายเจ้าคือดำแท้
ข้าสัมผัสได้ว่าข้าหิวข้าวแล้ว
โอ้แต่ว่า
มันมันเป็นจัง
อันนี้สั้น
แต่ว่า
ซี่
อันนี้สั้นในหิวเข่าว
แต่
สันหิวข้าว
โอ
เออสันหิวข้าว
้เนาะ แต่ว่าอันอันกุมารกุมารนี่แก่กล้าเด้
อัน ว้ายบ่ได้แกกล้าผัวกุมารแกกล้าน่ะเออผัวกุมารแก กุมารบ่ได้แกกล้า
โอ้ โอ้กุมารนี่ดำกล้า
แก่กะ
กุมารดำหน้าซื่อๆบ่ได้แกกล้า
โอ
เอ้ อ
มาสร้างมามาสร้างมา
เจ้าเมาผิด
มามาสร้างโอ้คอย
หมกมันก็
เออ
โอ้คอยล่ำผิดติ
หมกมันก็ไปไว้
เออกุมารบ่ได้แกกล้ากุมารดำหน้า
มันก็คือพอ
เออลกกากุมารลกกาบ่ได้แกกา
บ่แม
บ่ได้แกไก่ฮะ
่น อันพวก
บ่แม่นหยัง
พวกขาว่าเนี่ยกุมารนี่มันแก่กล้าเนาะวิชาเนาะเออบ่ย้านบ่ย้านหนพระห้อยคอนี่บ่บ่กล้าเข้าสิงว่ะ
อ๋อ โอ้ ยเสี่ยวกันน่ะ อยู่น้ำกันตั้งแต่
มึง มึงมา มึงซะ โอ้เสียวกัน
เสี่ยวกันน่ะอยู่น้ำอยู่น้ำกันแต แต่โดนแล้วเอ้
โอ
อ
จะตำเต็มไงตัวเบิ่งเอาโต๊ะปุ่นนี่แม่
บ่เป็นหยังอยู่กันน้ำกันโดนแล้วเสื่องไว้ก่อน
เออ ตีลังกาตกทวนปุ่นจะเป่าน้ำเด้อ
เพิ่น เพิ่นอภัยให้อยู่บ่แม่
อ่า
พี่น้องเด้อ
เพิ่นแนมเบิ่งอยู่เพิ่นแนมเบิ่งอยู่
เพิ่นคุ้มครองอยู่บ่แม่
เพิ่นคุ้มครองอยู่
อ่ะ อ่ะอ่ะจบคลิปเดี๋ยว
เอ
พอแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
อ ไปแล้วกุมารไปแล้ว
ช่องน้าเสริมกกอกด้วยนะคะ
กล้องแม่ยังทันได้เลย
เออกุมารกุมารมาไหนมาไหนกุมาร
ฮะ ไอ้
เบิ่งดูติ
อันกล้องกล้องแม่จักนาทีแล้ว
กุมารมาไหน
อัน
มันไปกินยังไง
กินไข่อะนะอยากกินไหนเฮา
กินไข่
ไข่ปลา
มันเค็ม
โอ
กุมารไปลูก้กุมารไปกินไข่กุ้ง
โอ้อันนั้นอันนั้นลูกกุมาร
ของเจ้าพิซซ่าเลย ในสามนาทีหนึ่ง
ฮะ
โอ้ยเขาก็ได้สามนาที
ของข่อยเขาก็ได้สามนาที
เนี่ย
โอ้ยไปล่ำมาทางไหนบ้านนี่ฮะ
อ่า
ไปล่ำมาทางไหนจังหอดแปดนาที
สำหรับใครชอบคลิปนี้ของ
อืม
อ๋อ
ข้าพเจ้า
โอ้กุมารนางคือว่ะเออคัต
โอ้
สำหรับ
มา
ย
คลิปนี้ใครชอบของ
เติมเทิมขึ้นปั๊บมาดขึ้นแขนศอกปึ๊บสั่นตับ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 เข้าไปโอ้
ช่องน้าเสริม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ
ไข่ไข่เห็นไหม
เออ
กุมารเคยเฮ็ดเป็น
ไข่อยู่ข้าวไหม
เออเข้าหิวข้าว
ข้าหิวข้าวแล้วข้าหิวข้าวแล้ว
บ่แม่นบ่แม่นมันบ่แม่นกุมารกุมารดอกเพราะว่า
ฮะ บ่แม่
เขาบักท่องเขาสิงเนี่ยมัน
แม่นบ่เนาะ
เออ
บ่แม่นดอก
เอ อ
อันอันนั้นถ้าถ้า
เอา
ถ้ากินเขา
ผู้หนึ่งมีแฟนผู้หนึ่งบ่มีแฟนจะสองตายเลย
เอาธรรมดาแหละเด็กรุ่น
ลูกกุมาร ลูกกุมารสิเป็นแนวใหม่ได้เลย
เด็กรุ่นใหม่ไฟแรง
อ่า
อัน
เป็นได้ไปไปเล่น
อันนั้นเป็นวังหนึ่งหันบ่แม่นอีหยังดอก
มันขึ้นยอด
มันคืนยอดอันของขวัญวันเกิดยายสมควรเป็นเมื่อยๆขอเหล้ากินกล่องหนึ่ง
โอ้
เออ
สีไข่ๆเนี่ยก็เลยจะ
สีไข่ๆแน่ออกแสงได้
อันเฮ็ดเสียงหน่อยๆกูเลยเป็นเจ็บท้องบิดจังได๋บ่
ออกแสงได้เด้อออกแสงวังหนึ่งอะ
โอ้แสดงว่าเมื่อคืนก็ท้องเสียย้อนนี่แหละสิ
ฮะ
สงสัย
เป็นได
เข้าห้องน้ำเบิดคืนสงสัยย้อนเสียงนี่นะ
เฮ็ดเสียงหน่อยๆไปเด้อ
ตัวฟังเฮาพร้อมบ่ตัวก็บ่ไปดิ
ตั้งชื่อไปเลยว่ะ
ว่าเราลักลีอยู่มันได้ยิน
เออ
ผู้น่ะ
เออ
ผู้แก่กล้าบ่จักตั้งชื่อคลิปดู
เว้าเล่นๆไปดีๆนี่แม่
บ่ได้เป็นดอก
เตึบเตึบบัดเดี๋ยวไงทวนปุ๊บ
เออ
ถ่ายหอไอ้เผือ
กูเป็นผู้ใดเว้ย
ยัง ยังยังสัมผัสบ่ได้จักอย่าง
อ่ะเอา
ยังสัมผัสบ่ได้
ซะ สัมผัสได้แต่หักมาล่ะ
เออหากหมาสัมผัสเร็วคักกับขี้ไก่โป
เหยียบปุ๊บล้างทวนเหม็นแท้
เออ ขี้ไก่โปสัมผัสเร็วคักโอ้ขาเขียบปังงางเลยตีนกับสัมผัสเลย
โอ้
เอ้ยสัมผัสเลยง่ายๆ
บ่ธรรมดาเด้นี่บ่ธรรมดากุมารออกไปนี่
อัน
อันเอาผักใส่แล้วบ่
ถ้าถ้าแนวกินมานี่ออกได้ตลอด
ฮะ
โอ้
แบตเตอรี่คุณต่ำเกินไป
เอาใส่แล้วที่ผัก
ฮะ
เปิดแฟลชไม่ได้แล้วแบตเตอรี่คุณต่ำเกินไปนะ
มาดูยายสมควร หัวเราะอะไร
ซาดไว้ลูกซาดไว้
เอา
แบตเตอรี่คุณต่ำเกินไปนะ
บอก
ไฟก็อ่อนแบตก็สิเบิด
กุมาร
คันเอาผักใส่แล้วสุกแล้วล่ะลูก้แตงมา
โอ ย
เชื่อแล้วเจ๋งไปแต่ง
กิน
ซาดไปพร้อมลูกซาดไปพร้อม
สวัสดี สวัสดีเอฟซี ทุกท่านนะครับผม
มันไปอาบน้ำ
โอเค
ซาดไป
เอาไปแต่งมากินก่อนนะแม่อา
โอเค
หากเอาพันเสื้อเมื่อกี้นี่
เออ
มันสิเปื่อยน่ะนะ
วันนี้
ฮะ
มันยุบแล้วก็เอาเราได้พักกันนั่นนะ
วันนี้ไอ้ กุมารน้อยไปเล่นน้ำเป็นเด็กเป็นไหน
มึงเอามาพี่แม่สิเว้าเออแม่สิเว้า
เจ็บหู
อืม
แม่สิเว้าแม่สิว่า
แบตเตอรี่คุณต่ำเกินไปมันไม่ มันเปิดแฟลชไม่ได้แล้ว
มา
โอ้
เอานะซอยกันทำมาหากิน
อืม
เออ
เจ็บคอแทนปะ
เป็นยัง
อ่า
เออ
เออ
เจ้าสิหากจนบอกว่า
เจ้าสิหากสัมบ่
บ่แม่น
เจ้าสัมผัสยังได้เจ้าสัมผัสได้คือน่ะเสริมบ่ น่ะเสริมนี่สัมผัสได้เด้
สัมผัส สัมผัสว่า
เอาเพื่อกิน
ห้วย
สัมผัสว่าจั่งใด
น่ะเสริมนี่สัมผัสได้เร็วคักเด้
สัมผัสว่าจั่งใด
คันว่าปลาแดกนี่ห้วย
หากแตกแล้วเหรอ
อันน่ะเสริมหรือก๋วยเจ๋งนี่คันว่าไปในตลาดนี่สัมผัสได้โลดเด้
อืม
ยังหนีปุ๊บปั๊บ
อ๋อใกล้ตลาดสดแล้วใกล้ตลาดสดแล้วนะอันก๋วยเจ๋งว่าสัมผัสได้ปิดดังปั๊บโหลด
เบ้ยว่ะ
โอ้ย
โพดโพโฮใจเลยว่ะ
ขันจันก็หาก
อาสักก็หากเราแล้ว
โอเคสำหรับขอลงขอลงไลฟ์กันนะครับ สวัสดีครับผม
คุณน่ะ วันนี้ ยายสมควรมาทำให้ยายสมควรหัวเราะ วันละนิดจิตแจ่มใสนะคะจะได้ไม่เครียดนะคะ
หัวร้อนลายในภาพบนโรงพยาบาลได้บ่นี้เด้อ
โอ้ยจักน้อยกะจังวายหัวเราะจักน้อยจะมา ตอนหน้าผากเหลื่อมข้างแค่ไฟนี่ก็ได้ ต่อมงใดกับบ่ต่อเว้ย
อ่าฮะ
นี่ อะ
ตกใจ
ห้อย
ตาชาญครับ
ห้อยน่ะเสริมแล้วตกใจอีหยัง
ตกใจตาชาญครับ
เอาออแล้วบ่
ตกใจตาซ่านทาแป้ง
ออได้แล้วบ่ได้กินงาน
ออกเลยได้
โอ้แนวกินมาแล้วแนวกินมาแล้วหนึ่งปลามาแล้ว
บ้านนี้เราประคำที่ออกก็ไม่
เฮ้ย บักคำบักคล้องออกแล้วบักคล้อง
สอง
อ๋อติ
ไปเที่ยวแล้ว
ไม่อยากกินเฮา
หนึ่งปลาหนึ่งปลา
นึ่งปลานะครับผม
มา เขามากินมีหยังกินเฮา
แน
ข้อยคืออยากนอน่ว่ะ
สำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อยู่ดีไม่แห้งนอนรับฟันดี ไม่เครียดไม่เจ็บไม่จนนะคะ บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ